ฝันเห็นลูกเต๋า หรือฝันว่าได้เล่นลูกเต๋าเสี่ยงทาย ทำนายได้ว่าท่านจะได้รับเคราะห์จากการยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนฝูง หรือญาติพี่น้องและจะต้องเสียเงินทองค่ะ ดวงความรัก คนโสดช่วงนี้ยังไม่เจอคนที่โดนใจ ท่านคงจะต้องใจเย็นๆ อย่างที่โบราณท่านว่าไว้ ช้าๆได้พร้าเล่มงามค่ะ ท่านที่มีคนรักแล้ว ท่านจะได้รับของขวัญที่ถูกใจจากคนรัก ดูแล้วน่าอิจฉาจังค่ะ ดวงการงานการเงิน ช่วงนี้หน้าที่การงานของท่านจะไม่ได้ดั่งใจนึก จะต้องมีอุปสรรค ผู้คนกลั่นแกล้ง หรือมีปัญหาในการตัดสินใจบางอย่าง อาจต้องโดนโยกย้ายงาน หรืออาจถูกปลดจากตำแหน่งได้ค่ะ การเงินขึ้นขึ้นลงลง เพราะความฟู่ฟ้าและใช้จ่ายอย่างไม่ประหยัดของท่านเองค่ะ เลขเด็ดเลขมงคล สี่หก สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่หนึ่งเก้า สี่หนึ่งหก สี่ศูนย์สี่ เก้าห้าสี่ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุข ทุกๆท่านเลยนะคะ อย่าลืม ถ้าคุณชอบช่วยกดไลค์หรือ Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ